ไซนุดินเตะขึ้นมาแล้วแม่แต่ว่าโดนโขก แล้วก็มาที่เอกวุฒิ เอกวุฒิไปได้หรือเปล่าเอกวุฒิแม่ไปไม่ได้เอกวุฒิเจอกับฟาตอนี ลูกนั้นมาถึงอัศนัย รอสารเตะสวนสาดสวนขึ้นมาล้ำหน้าครับล้ำหน้าล้ำหน้า เอาละครับตอนนี้ ลูกนั้นอยู่ใจกลางเอกวุฒิเติมเกมขึ้นมาอยู่ที่ชนะ เจออิทธิฤทธิ์ เจโรเอ็มน้อยสะเก็บบอลได้ไหมเอกวุฒิพยายามไล่ เจโรเอ็มล็อก ลูกนี้เตะธรรมดาไม่ไปแล้วครับต้องยกต้องพลิกไป ต้องซ้อนขึ้นมาแล้วก็ยกหลังเท้าถ้าเตะธรรมดาจ่ายธรรมดาจะไม่ใช่หรือเปล่าอาวุธแม่เห็นท่าไม่ดีเห็นอัศนัยขึ้นมาแล้วก็พันใจเลยเตะลูกนี้ออกข้าง ได้ทุ่มครับ ลูกนี้ฟาวครับ ลูกนี้ได้ลูกฟรีคิกโดยปวีครับจะเป็นผู้ปั่น กัปตันทีมของเคียนด้วนปวีเตะลูกนี้หยอดไปที่หน้าประตูแต่ว่า กัปตันทีมของเทศบาล9นั้นโขกขึ้นมาได้ลองส่องกันไปได้ครับนี่ ล้ำหน้าแล้วล้ำหน้าเลยครับ เอาแล้วครับขึ้นมาแล้วเอาไปได้ไปแล้วลงมาเอาไปแล้ว โอ้ ยังรอดแค่ ได้ยิงครับลูกนี้ อัศนัยขึ้นมาแล้วก็ตัวเองนั้นลื่นล้มครับ แล้วก็ตอนนี้ลูกไปอยู่ที่จานเล่อาร์ติกินกับจานเล่ อยู่ที่นั่น พาตานีหมายเลขที่เกิดอาร์ติกินครับ ลูกนี้อยู่ที่อัศนัย ไปขึ้นทีม เอาละครับเอาละครับลูกนี้จังหวะ ทางด้านเทศบาลล้ำหน้าครับล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้า ล้ำหน้าล้ำใจครับล้ำใจวันใจวันใจ ล้ำหน้าล้ำหน้าครับประมาณนั้นนะครับโอเคครับโอเค โอ้ตอนนี้น้ำท่วม สนามก็ค่อนข้างที่จะ เต็มสนามแล้วครับน้ำท่วมไปหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เป็นความสมัครใจของทั้งสองทีมครับ ทางคณะกรรมการนั้นให้ทั้งสองทีมนั้นสมัครตัดสินใจว่า เมื่อกี้นี้จะเล่นหรือไม่เล่นแต่ทั้งสองทีมยืนยันว่าจะเล่นครับ เมื่อกี้นี่ฮะอันนี้เมื่อกี้นี้ก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูผลอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ถ้าว่าเกมเสมอกันอยู่0-0มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาหลัง ลูกอยู่ที่ชนะแล้วก็พยายามพาหนีกิติฤทธิ์พาหนีได้หรือเปล่าบุญมาสรีก็ให้กับชนะชนะไว้ให้กวียก หนีกับชนะเอาแล้วครับหลุดเข้าไปนะ เอาเจโรเอ็มได้ปรับให้เจโรเอ็มกันไว้ได้ ตอนนี้ลูกอยู่ที่เจนุทีน เจนุทีนเติมขึ้นมาแล้วเติมขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ เจโรเอ็มโอ้ต้องเตะทิ้งเลยครับ ลูกนั้นยังไม่ออก ยังไม่ออกครับลูกนี้อาทิตย์ อาทิตย์เจอกับที่นันเจอกับอาทิตย์ครับนี่คือเส้นอาทิตย์อาทิตย์ตรงกลางแล้วมีกิติฤทธิ์ ใจนุทิน ใจนุทินเกียรติลือ ตอนนี้ฝนไม่หยุดไม่หย่อนเลยฮะ ตกอย่างหนัก 120% เลยครับวัดได้ 120 มิลลิเมตร ฝนตกวันนี้ ลูกอยู่ที่ ที่นันต่อมาที่จุลัน ลูกนี้ไปกระแทกแล้ว <laughs> แล้วครับผู้ตัดสินให้เล่นครับลูกนี้ถือว่าไม่ได้เจตนาสนามมันมืดครับ ต่อไม่ใส่นุทินกันหน้านั้นมีใจและเอาแล้วครับไม่ล้ำหน้าเลยหลุดเข้าไปแล้วไปได้หรือเปล่าผู้ใหญ่มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ วงเวียนยก